สวัสดีครับ DUM TV ครับผมวันนี้เข้ามาใส่แงบครับเงียเป็นเงี้ยใส่ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก
ขอมาจากไอ้ตลาดสดครับเงี้ยใส่ปลาดุก เยี่ยมอันมามื้อเช้าใส่ตอนแรกก็พอดีเหม็นครับนี่ อันเหม็นเหม็น นี่ครับแงบใส่ใส่กบแงบโบราณ
เอามึง มองมันตูนลงยาน
เออ
วิธีใส่ครับ
เดี๋ยวที่ใส่เนาะ อ่ะ
วิธีใส่
วิธีวิธีใส่สายมีหลายวิธีใส่นะครับผมอ่ะเอาเบิ่งวิธีนี้ครับ
เริ่มแต่ใครถนัด
แล้วแต่ไผถนัดครับ ที่ใส่มีหลายวิธี นี่ครับ มีน้ำเข้ามาจม ในหลุมจักหน่อย นี่ครับ เห็ดล้าน
อ่า
นี่ครับ น้ำกบมานี่ครับไม้นี่ครับจะเป็นสวนยางนี่เนาะ ด้านข้างมีน้ำท่วมนี่ครับ ด้านข้างมีน้ำท่วม ที่ถนนครับรถไกลไปไกลมาตลอด เดี๋ยวจะมาลักยามมาบุ
ข้างข้าง
ข้างทางครับไม้ข้างทาง ครับใส่ นี่ <coughs> เอาดินโอบจังหน่อย เราใส่ปลาดุกครับ ออกมาแต่เช้าครับ มาใส่ตอนแรกตอนตะวันชิงพบ
กินนี่สุดยอด
ไก่คำจังหน่อย กินสุดยอด
มือนี่ โอ้โอ้ลืมเอา เอาเนี่ยมาล้างมือ
ลามไปเลย
จับครับจับเลยครับนี่
จับเลยครับจ้วยๆช้อปปี้เขา
มือ เพราะเหงื่อเขาไหลใส่ไหลเลย เหงื่อไหลมาก
เนี่ยประมาณหรือไส้กบประมาณยี่สิบหลังครับ พอได้อยู่ แล้วเอายัดเข้าทั้งปากครับ
ปาก
เข้าไปจังหน่อยบางคนก็เฮ็ดดินเนาะเออทางหน้าหน้าทางเขาให้เป็นล้านให้กบไตเขาแต่นี่ใส่
อืม
วิธีนี้ก็ให้น้ำเขาเลยครับ แล้วแต่วิธีแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่หมาย
แล้วแต่ไม้ ไม้หนากับอาทิตย์ลั่น
ครับ แบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวกบก็ลอยเขา ตามกินของใส่ปลาดุกครับ ต้องเป็นกินเหม็นๆนะครับเป็นกินแบบข้าวๆนี่มดไตครับ
นี่น้ำมันจะมองใจครับ
เออ เพิ่งมีน้ำเออเพิ่งกับมีน้ำเขาจะหน่อย หมดจะมาเขา
หนึ่งหลัง
แต่แบบมีล่านี่คันกินเงียบแบบข้าวๆนี่มดไตครับ
หนึ่งหลัง
ไป
ว่าอยู่มองนี้ไม้นี่ครบหลายใส่ที่ทีเลย
เออ
ครบหลายครบหลาย ไม้นี่เฮ็ดล้านไม้นี่
มาเห็นล้านเนาะอ่าโอเค
เฮ็ดล้าน
มาเห็นล้าน
เฮ็ดล้าน
นี่เห็นล้านครับ หลายวิธีใส่ครับ แล้วแต่ไม้แล้วแต่สถานการณ์
ว่า แต่ล้านก็ต้องมีน้ำเพราะว่า
มันนำเขาจะน้อย
กัน
บรรยากาศใสเงียบเลยครับกินเหม็นๆจังหน่อย <laughs> เสียงกบเสียงเขียดเนี่ยครับเสียงกบเสียงเขียดตามไม้ครับ ช่วงตะวันชิงพบครับตะวันใกล้ตกดินครับใส่ ใส่ลูกไหลหรืองูเข่าของเทีย
อืมใส่เว้นเลยครับนี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับตะเวน ครับกำลังตกดินนะ
อ่ะ ปลาดุก
ดูนี่
สลบสามบาท
กินเหม็นๆครับ
สูตรนี่
ใส่ปลาดุก
คำเดียวครับ
เหม็นๆครับ กบมัก กินเหม็นๆ
ตัวตัวมันทางหนากัน เงี้ยหลายบ่ต้องห่วง ให้กินเยอะๆ
ครับให้ให้ปากง่าง่าของแงบครับหรือไส้กบครับ ให้มี ของไอ้เงียติดปากครับ ให้กินมา กบจะได้มาตามกิน เดี๋ยวหัดนี่ฮะ หางานไหมฮะ อ่ะ โปะลายไว้เลยครับเดี๋ยวผิดสังเกต
สอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกเพื่อนๆมายามก่อน
ไปลอง ลองมาอู้หูดสอง ตัวนี้ตัวนี้
กบบ่
อืมกบโดด อืมหนึ่ง โอ้ลองจุ่มมันกันนะมึง ลองจุ่มลองจุ่ม ลองจุ่มพี่น้อง ลองจุ่มลองจุ่ม เห็ดล้านกัน สูตรตุ่มนี่เขาจะว่า เอาเงินเผาไปเลย มันจะบริเวณทางนอก เป็นว่าอย่างกัน นี่กุ้ง
กุ้งพร้อม
นี่กุ้ง
โอ้กินแห้งดีเติบ
กินมันตรงนี้ มาน้ำกินเราเอาลงนี่ครับในน้ำมันไหล นิดนึง
โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้เอ่อเดี๋ยวตอนแรกพอสมีครับมันมีแสงละเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามครับ มื้อเช้ามายามถ้าเบิ่งตอนยามเพราะว่าได้กบจักโตครับ แง่ประมาณกับไส้ไส้กบหรือไอ้ตุ่มครับ อ่าประมาณรวมแล้วประมาณยี่สิบหลังครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมายามกันครับนำกันครับ จะได้หลายปานใดครับ
มา จ้องเร็วมา
มื้อเช้าเจอกันครับผม ครับตอนนี้มาตอนเช้าแล้วครับผมเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามแงบครับ <laughs> ยามแงบไซกบ
น้ำติ่มเลย
จะได้บ่ครับนี่ตอนเช้าครับ ฝนตกครับเมื่อคืน
บ่เขาโอ
บ่เขาบ่
้
ฝนตกครับ <laughs>
ฝนตก
ฝนดีไร <laughs> ตกสะเงียบหมด
ขาดละตอนแรก
อันแรก บ่ได้ กินยังเหม็นอยู่
นี่เป็น
นะครับเบิ่งฝนตกครับนี่ <laughs> ผมมีการเซตฉากครับ <laughs> ตอนใส่ตอนใส่ฝนบ่ตก
หาบ่เห็นครับจนน้ำท่วม
ตอนยามฝนตก น้ำท่วมเงียบพร้อมมา
น้ำท่วมเงียบ
คุณนะครับจมเลย <laughs>
อื้อหือบ่เข้าแสดงว่า
เมื่อวานนี้เป็นสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำอยู่
อืม บ่เข้า ขาดแล้วขาดแล้ว ลองลองแล้วบ่เข้า กำลังหนึ่งอีกแซง อ่ะ
น้ำท่วมเงียบมันครับนี่ฝนตกใส่
เงียบบ่เห็นละ
มุงได้
น้ำท่วม ไม่ได้ใส่บ่บ่ได้ใส่
มันจะมีหญ้าปกอยู่หรอก มันเพิ่งมีก่อนบ่อ่ะ
โอ้ อย่าบ่คิดละ พลาดพลาด ครบ หลายอยู่ว่ะ อืมเห็นว่าบ่มี
มีบ่
กบมันมันยังบ่อึดแนวกินบ่บ่เข้าอ่ะ
เออ
เรียบร้อย เนื้อก็เหม็นดีขนาด
อืม
โอ้โหมี มีตัวแต่ไม่เข้า มีตัวแต่ไม่เข้า มีตัวแต่ไม่เข้าครับ โอ้ขนาดนั้นที่คนทางไม่ไหวเนี่ยเต็มไม่สน
อืม
มีตัวแต่ไม่เข้า เต็มเลยตรงนี้ พยายามตัวนี้กันครับ รวมด้วยตัวนี้
ท่วมกันบ่
น้ำถนนจนไหลหลากละ จบแล้วครับ
มึงน้ำน้ำไหลลง
จบแล้วครับ จบแล้ว
โอ้ยมันก็ท่วมหมดแล้ว
แล้ว น้ำจนไหลลง
โอ้เสียงน้ำไหลมนขนาด
โอ้ได้ปลา
ได้ปลาบ่
ปลาเขา
ปลายัง
ปลาคอ
ปลาคอ เสียงดู ปลาคอบืนมาไก่เหรอวะ
อืม
นี่ครับมึงปลาคอ
ปลาคอ เห็นแล้ว
เราเล่นมิตรปลาเขา
มันขึ้นแล้ว อืม ผมเห็ดเซน โอ้
ได้ปะ
ครับผม
ได้บ่ใส่ใส่ใส่
เออ ล้างน้ำให้เลย หนึ่งแต้มครับผม
นี่ครับนี่ครับเห็นบ่ ติ่งกระดกกระดกกระดก
อ่า
นี่นี่นี่นะนะ นี่ครับได้
เดี๋ยวล้างให้เลย อาจจะฝนแล้วบ่ฝนนี่เขา แต้มครับ
หนึ่งแต้ม เสียดายฝนตก
อืม ฝนมาตกเลย โอเคอยู่เนี่ย อย่ามีลุ้นกันอีกครับ
ไปเรื่อยๆ
โอ้มันโดดลง
อืม
ไปทางนี้ ครับ มีลุ้น โอ้ย เอาขึ้น
น้ำ ท่วมปากง่ายมัด
อืมน้ำท่วมปากนะ ป่าเขา
ในป่าบ่
น้ำท่วมมัน
ในป่ายัง
น้ำท่วมมัน เบิด
อันนี้มาละเดี๋ยวไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งไม้ต่อไปครับ ไม้ต่อมาครับนี่ <laughs> ไม้อยู่สุดไอ้ข้างสวนยาง
อืม
ฝนตกครับ
ฝนตก น้ำขึ้นเบือกน้ำจนท่วม
น้ำท่วมปากง่ายวันไหน
โอ้ย
<laughs> ฝนตกน้ำท่วมปากง่าย
ไม่เห็นแล้วกบ โอ้น้ำท่วมเบิด นี่ท่วมครับเหรอ อืมน้ำท่วม นี่ครับปลาดุก
นี่ครับบรรยากาศ ไม้ครับนี่
ไม้ดีอยู่แต่
กบหลายอยู่ครับแต่ว่าน้ำฝนตกน้ำท่วมปากง่าหมด
น่าจะ เอามาการอย่างเดียว
จานอย่างเดียว ไม้ขั้นเบ็ดหลายเถอะวะ
พยายามเบิ้ลแล้ว ท่านเบิด อ๋อยังมันกบนี่คือ จบ นี่ครับฝนมาตกก็มีรุ่นอยู่ ครับแต่เพิ่งเข้าบริใช้หลายหลังพร้อม
อืม
บริใช้เบิด อ่ะก็
ใส่
กบตัวงามอยู่ครับถ้าว่านานี่ใส่นี่ละ
นี่ เออ ใส่หน้าฝน
ใส่ กบอ่อนกระดูกกำลังอ่อนๆปนแซ่บ ไป
ไป
แซ่บแซ่บ
โอเคครับวันนี้ได้สองแต้มนะครับผม <laughs> ฝนตกน้ำท่วมปากง่า
แซ่บครับ ตกก่อน
กบเลยบ่เข้า โอเคครับผมสำหรับวันนี้พ่อแค่นี้นะครับผม ได้กบ สองตัว สาเหตุอ่า เกิดจากฝนตกเนาะฝนตกเมื่อคืนฝนตกน้ำท่วมปากง่าครับ หรือกบเลยบ่เขา ถ้าเขาได้มันตัวสมัยครับที่เห็นนะครับ กบช่วงหน้าฝนกบกำลังกำลังใหญ่เนาะ ช่วงต้นฤดูฤดูหนาวครับช่วงช่วงนั้นนะ กบจงพอดีกิน